อย่าคะนองปากนะ ตัวอย่างมีเห็นอันนี้กูเล่าให้ฟังนะนี่เรื่องตะโกนหน้าบ้านเนี่ยนะ กูเล่าให้มึงฟังนะนี่นะ มันไม่ใช่เล่นๆนะอย่าไปคะนองปากนะเกือบได้ออกจากงานนั่นน่ะแต่เขามีความเมตตาไง เออนะ เขามีความเมตตาไงแล้วเป็นยังไงทีนี้นะ เออเป็นจังไดบัด บ่แม่นธรรมดาเด้อ ครับ นะ เออถ้าเขาไม่ถอนฟ้องถอนฟ้องให้น่ะเรียบร้อยนั่นน่ะ รถก็เป็นรถใครทีนี้รถหน่วยงานด้วยทีนี้นะ อืมถ้าเรื่องถึงหน่วยงงหน่วยงานเข้าไปอีกว่าเรียบร้อยเขาไล่ค่าออกทีนี้ นะเป็นหนี้เป็นสินอีกทีนี้แบบนั้นไง อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเขา นะ เอออย่าดูถูกดูแคลนเขา คนล้มอย่าข้าม ต้องให้โอกาสเขาอย่าไปซ้ำเติมเขา ฟังก่อนนี่เขายังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะนี่ นะครับยังไม่ถึงที่สิ้นสุดเลยนะนี่ แต่มึงไปซ้ำเติมเขาแล้วไง มึงจองล้างจองผลาญเขาทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยไม่ทำไม่ได้แล้วจะให้เขาเหยียบหัว จะให้เขาข่มเหงทั้งโศเอ่อทั้งโขกทั้งสับไปนี้โอ้ย
เป็นบักตำเด้เนาะ
โอ้ยแม่นางเอกไม่ทนแล้วครับไม่ทนแล้วทีนี้ไม่ได้โอนแล้วไม่ได้ฟังแล้ว อ่าทนายชุดก่อนเขาก็เลิกจ้างไปแล้ว เขาไม่ฟังแล้วว่าให้มันจบคดงคดีไว้ อ่าไม่ต้องถามมันจบดอกเอาโลดครับเมียนเมามันโลด
เอาก็เอาชุดใหม่มาทำเลยที่ทำฎีกาก็ส่วนของชุดฎีกาไปไม่ต้องเอาไป
อืมใช่ ใช่ ครับผม
สนอัน
เออไม่ต้องไปโอนกับเขาหรอกนะครับนะเอาชุดใหม่ทำเลยนะ
เออ
เออให้เขาทำแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับนะ
มันไม่ได้ยากนะ
เรียบร้อยทีนี้นะ ถ้ามึงเป็นทนวยแบบนี้มึงเป็นผู้รู้ทางด้านกฎหมายมึงที่จะโดนหนักกูบอกไว้เลย มึงจะบอกว่ามึงไม่รู้กฎหมายนะมึงจะบอกว่ามึงเป็นชาวนาหมาเต่าไม่ได้นะ เออนะครับนะ นะครับเห็นไหมล่ะ ตอนนั้นเป็นยังไงล่ะตะโกนหน้าบ้านเขาเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวสิ่งที่ทำเออ เออผมชอบมันมากช่างตั้มสมทบทุนสองหมื่นโอ้พี่โอ้พี่ธีรพลสมทบทุนสองหมื่น
พี่พีรพลก็รักมันเหมือนกัน
โอ้เจ้ารักมันแห้งเนาะสองหมื่นบัดนี้สามหมื่นสามหมื่นแปดแล้วบัดนี้เบ้ยนะครับพอทอดแล้วบัด <laughs> เรียบร้อยครับผมบอกไว้เลยนะสองหมื่นนั่นเองผู้เดียวนี่พี่นิดอีกหมื่นหนึ่งพี่ซิซี่อีกเท่าไหร่สองร้อยยูโรบัดนี้เบ้ยเรียบร้อย ครับ อืม แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทได้บัดนี้ เขาเป็นคนมีชื่อเสียงอีกได้บาทเนี่ยเอ้า เออโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไว้บบอกก็จัดแล้วนั่นส่งคลิปให้เรียบร้อยแล้ว อืมนะ เออมื้อนั่นกับหวยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็มาตะโกนหน้าบ้านเห็นว่าเอารถแล้วว่าเอารถไอ้ย่ายเขา มาด่าเอาเฮือนนอซ่านแบบนี้ได้ว่าเป็นฆาตกรจังสั้นจังซี่ได้ว่า เขามายามมาโพดว่า อืมเจ้าอย่าไปยอมเขาได้ว่าอย่าไปยอมเด้อว่าเอาเลยจัดเลยเมียนเมามันโลดว่า
เอาบ่สร้างทำคนวะ
อืม เอาเลยพอแล้วบ่สักทำเอารถแล้วว่า
ไปขอเป็นพยานไหนวะ
ลุงน้องเขาก็เป็นพยานให้ก็เป็นพยานให้ว่ากล้องก็มีว่าเสียงดังชัดเจนเลยว่า เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยได้การเลยแล้วครับมันเป็นแบบนั้นไง อืมนะครับนะ วันนั้นเพิ่นก็มากับทนายผู้ดีบัดนี้พาไปแจ้งความปั๊บลงบันทึกลง นั่นแล้วครับไปแจ้งความแล้วครับดำเนินคดีแล้วทีนี้ มันสืบบ่ได้ยากเลยวันนั้นรถใครรถใครมาเรียบร้อย ครับผมแถมยังไปโพสต์
หลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิด
อ่า สำคัญยังไปโพสต์ให้เขาอีกทีนี้ โพสต์ในเฟซอีกต่างหากอีกทีนี้
คุณจำมีอีกหมื่นหนึ่งหมดสันดี
อืมคุณจามีอีกหมื่นเนี่ย
<laughs> ได้แล้วค่ะค่า
โอ้ยตายแล้วห้าหมื่นบาทนี่ได้แล้วบาทนี้โอ้ยตาย
วิชาชีพ เออ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียบร้อยกูบอกไว้เลยนะอย่าห้าวบัดนี้เป็นไรเป็นจะไดอีพ่อเป็นจะได <laughs> โอ้ยจริงๆค่ะ ไม่บ้าให้เงินใครแต่สงสารป้าแกจริงๆโอนแน่นอนค่ะสู้ๆจ้า ใช่เนี่ยเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันใช่ไหมล่ะก็เห็นอกเห็นใจเขาใช่ไหมล่ะ เออเห็นว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวไปรังแกเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะโอ้ยตายแล้วครับนะ อืมนะครับขนาดเขาอยู่เฉยๆด้วยนะเออนะครับนั้นเป็นแบบนั้นไง เออโอนให้แล้วนั่นนะนะ เห็นด้วยค่ะบัดนี้โอ้ยตายแล้วมีแต่คนเห็นด้วยบัดนี้เออนะ กลั่นแกล้งเขาตลอดโอ้ยครับร้องเรียนเขาตลอดไง เออนะครับนะ อันนี้นะ อันนี้ผมทำผมก็เห็นผลนะ ถ้าเราไม่ทำมันก็พูดแบบนี้แหละครับพี่น้องเหมือนเหมือนอะไรทำให้เราเจ็บใจเหมือนให้เราแบบ เออมัน เหมือนขยะอยู่ในสมองเราอะนะไหม ใช่ไหม เออเหมือนพูดแทงใจดำมันโซ่หัวใจอยู่ทุกวันไงทำให้เราเสียสุขภาพจิตเข้าใจไหม เออทำให้เราเสียสุขภาพจิตเข้าใจป่ะ อืมนะครับมันเป็นแบบนั้นนะ เออคดีของผมบอกของมึงโลนบอกใจเย็นๆครับใจเย็นพี่ทุ่มสว่างนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวตามไปติดๆแน่นอนพี่ ผมรออีกสิ่งหนึ่งผมยังรออยู่ยังรออยู่ผมไม่พูดอะไรมากมายเรื่องผมผมจัดแน่นอน ผมจัดแน่นอนผมจ้างไปที่เรียบร้อยแล้วทนายผมไม่เชื่อถามพี่เกาเลย ถามพี่เก่าก็รู้ นะ เออ แต่ผมรออย่างหนึ่งอยู่ตอนนี้ผมรออยู่นะดำเนินการไปเรื่อยนะ เออไปเรื่อยผมรออย่างหนึ่งอยู่ตอนนี้นะ เออนะครับนะ นี่แหละครับมันเป็นแบบนี้ไง นะครับ เออนะครับเขาก็ เหลืออดเหลือทนแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เหลืออดเหลือทนแล้ว เออเหลืออดเหลือทนไงมันมันเกินไปไง มันเกินไปนะ เออสิ่งที่ผมทำนะครับผมทำมันก็ได้ผลเหมือนกัน นะแค่ของผมแค่คดีละหูโทษนะ ผมก็ไม่เคยฟ้องใครหรอกนะ อยู่เฉยๆมาด่าผมไหม มาด่าผมอยู่หน้าศาลอีกทีนี้ไม่รู้เป็นใครนะ มาด่าผมผมเดินไปมาด่าผมเอา เออมึงจะเก่งมาจากไหนผมก็พูดอยู่นะ อืมแต่นะครับนะ ผมไม่ได้ฟ้องตรง ผมผ่านพนักงานสอบสวนถ้าวันนั้นฟ้องตรงก็ยิ่งจะเข้าเลยวันนั้น นะท่านรับเรื่องเลยนะ ถ้านั้นเข้าไปอีกเล่นเรื่องละเมิดอำนาจศาลอีกก็ยิ่งเจ็บหนักอีกแต่ไม่มีคนทำไงทีนี้ ผมก็ไม่รู้ข้อกฎหมายไง เออแต่ไม่มีใครทำทีนี้เห็นไหมครับเงียบกิ๊บ หลาบมับหลาบปันตอนแมวครับผม เงียบกิ๊บเห็นว่าออกมาเว่าอย่างจะบอกกูมือนี้โอ้ยจะออกมาพูดอะไรครับ เป็นไดทีนี้ นะห้องบ่เอ้ยฮอดข่อยเลย จ้างตั้มพอลี่ด้วย ให้รางวัลอะไร อ่ากลับเมืองไทยพฤศจิกายนค่ะบอกโอ้พี่ซีซี่กลับเมืองไทยบอก อ๋อ จะให้รางวัลโอ้ขอบพระคุณมากใช่ไหม เออพี่ซีซี่อยู่ที่ไหนครับเมืองไทย อยู่จังหวัดอะไร นะครับโอ้ทุกคน